อืมโอ้ยเป็นแต่ย่านขนาดตาเอ้ยตะกี้นี่ดูจากสีหน้าของเจ้าหันโอ้ยคือเจ็บคือปวด
ขนาดเพิ่นบ่ได้แทงแฮงนี่น่ะ
ขนาดเพิ่นแค่เอามีดจิ้ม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 อ่ะ
อัน เท่านึงในบ้านนี่คือกัน
อ่าฮะ
มามาคุณบุเชื่อเพราะเรา ให้หมอเป่าเลยเรามือเราเป็นลูก
ครับ
พ่อโกโก้
ครับ
คือกระทานไฟแดงแปะใส่เนี่ย
เออ
ครับ
อย่าเอาได้ของมัน
ตาหนูเอถามแน่ตาเป็นจักเดือนแล้วนี่
ตาเฮาบ่เห็น
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวา
โอ้ตั้งแต่ปีกายนี้
ว่าแต่บ่สบายแล้วไปซีดคลินิกคูคลินิก
เออไปคลินิกไปหมอวัชรพลหมอสถาพรหมอสอพี่น้อง
ทั่วเมืองสกลเฮา โอ
ไปเบิด้
ไปเมื่อสกลเฮานี่
หมอเพื่อนก็ไป
โอ้
หมอ
ฟังข้อฟังเสียงยังไป
กัมพีซีโอนไปเบิด
โอ้ไปบัด
ก็ยังไม่ได้ไปฟังเข็มเท่านั้น
ไปละหมอเพิ่นว่าจังได๋เพิ่นระบุไอ้โรคหา
เพื่อนนะบอกว่ากระดูก
ทับเส้น
สันหลังมันเอียงแล้วมันก็เสื่อมติดต่อพวกเรา
โอ้ โอ้
เช่นน้ำ
อืม
แต่ตามไอ้ตามเจ้าของคือตาเนี่ยตาว่าบ่แม่นอยู่แล้วเนาะตาเนาะต้องว่าตัวนั้นแม่นบ่
เดี๋ยวเขาก็คิดอยู่แต่ว่าครับ
ยังซอกหาบ่เห็น
ยังยังบ่ถึงมือมัน
บ่รู้เนาะเอ
ครับ
มันพยายามบ่อยากให้เขาไป
อ
เออมันมีแนว
อืม
เออมันจะมีแนวดึงว่าบ่อยากให้ไปหันไปนี่
บังไว้ มีแนวบังไว้
อืมอืม
นะ อีแม่มันว่าอยู่มันไปหาผู้พจน์มันว่ามันคือบ่ไปพุทธ ไปมันดีเลยบ่สมเลยมันว่าอยู่เดี๋ยวกูฟังมันจักน้อยก่อนทางนี้ว่า
อืม ตาเลยไอ้เจ็บปวดนี่เจ็บมืดมือบ่ละว่าบ่ายๆมาเลยเจ็บ
มันจะเป็นยามนะ
โบ
เออยาม บ่ายๆกันยามเฮานอน
โอ
คือเดี๋ยว้ก็มีก้อนหินนี่กิ้งไปในแค่ในขาเลี้ยนลงไป
แล่นแม่นบ่ตา คือลูกกิ้งกิ้งเลยแม่นบ่ในแคนน่ะ
เออ คือทำพับมือนี่เล่นลงมาพี่อยู่นั่นก็ลูกมากำลัดมันยังตัวกิ้งมัน
โอ้
มันลดไต
มันต้องมีแนวเออ
ไตคือไม่อย่างนี้แม่นบอกเลย
กิ้งกิ้งคือลูกแก้วนี่ครับ
อืม
เอา
เอาลูกมากำมึงมาแต่ใช้อันนี้ตัวว่ากำลัด
โอ้
เยี่ยวอ่ะ
สาธุจะให้เจอด้วยที่ถามนี่
อืม
โอ้
บ่รู้นะ
ยอย่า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 ปรารถนาเจอมันได้
เออ
ใช่แบบเอวิจารณ์
แนวมัน
นั่นแหละ
วิจารณ์ญาณในการฟังเด้อค่ะ
ฮะ
ฟังไปนี่ละ
ตาเพิ่นเล่านี่
แมงสีเบื่อพวกนี้แหละ
ฟังไปนี่ละ
เด็กไอ้กอกกับแม่นเราเอาโลโลนี่ว่าซัน
โอ้
นั่งก็มันก็เป็นพงคือกัน
โลโลนี่ว่าซันได้
อืม
ตามวิธีที่มือไข่มันก็ได้
อ้าว
เห็นนั่งอยู่จังว่าโทรหามันมาลุกว่าเพิ่นมา
บ่แม่น
อืม
ตัวเอา
แล้วของตานี่สี่เดือนห้าเดือนแล้วได้เนาะ
เดี๋ยวธันวายี่สิบธันวา
จนสิเป็นเบ้าเลยเนาะตาเนาะ
ตายแล้ว
สงสัยมันควัดหมดแล้ว
นี่นี่
มกรากุมภา
แล้วว่าถ้ายังบ่ใครจะไปหาเราเราทับเบ้ามันทิ้ง
อืม
เดือนที่หก
หกเดือนจนเป็นเบ้าเลย
ที่ชวนนักกอกไป
เออ
ไปให้เราทับเบ้ามันออกมันมันมีเบ้าอยู่ในกระโต
แมน
ที่ไป
แล้ววันพระเด้วันศีลใหญ่วันนี้เด้
หมอบางเทื่อไปที่ออกบ่ได้ไปท่านก็อาจจะไป
เออนั่น
บ้านเฮาจากหลายอยู่ได้บ้านเฮาค่ะ
หาอาจารย์เพิ่นอีก
แต่อยู่ในวัดเนาะ
ในร้อนอาทิตย์ก่อนน่ะ
อาจารย์เพิ่นอยู่ในวัด
สิไปบ่คะ
เกือบตายเจ็บอ่ะ
ไปนะคะ ในกระโตของเขาลูกเลย
เอออย่าเฝ้า
เป็นมอยาว
ก็แปลว่า
อย่าเฝ้าไปก็ได้ให้เบิดกรรมมันมึง
เออ เรารู้ได้นี่
เรารู้เรารู้
คอยลูก
น่าจะสัมผัส
เฮารู้แล้ว
คอยลูกตัวคอยเองเพราะว่าคอย
ลบก่อน
เออ
มีคอรักษา
ครับครับ
เรามีเราเป็นมอยาว
น่าจะสัมผัส แรงอยู่ได้เจ้านี้นะ
เอ็นมาเลยแม่แก้วเมือกกระเด้อบัดนี้ คอยปันไล่ไก่คอยยังบ่มี แต่คอยมีในโตคอย
อืม
ครับ
นั่นละเอา
ตาตาหนูถามเธอนึงตาเอวันพระนี่วันพระใหญ่นี่เจ็บแห้งบ่ตา
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
วันพระ
เออวันพระวันศีลเฮานี่
เมื่อคืนนี่บอก
เออ
เมื่อคืนนี่ก็นอนก็เรารับตื่นตื่น
ชื่อมาอยู่บ่แพทย์
แต่ว่า
ชื่อมาอยู่บ่แพทย์
ก็ให้คอยโทรหาว่าเราสิมาพี่
อืม อืม
ก็เลยเพิ่นว่าเฮาเห็นแล้วเพิ่นว่า
เออ
ช่องล่างกันหัวว่างอกความราคามา
อืม
อืม
ขึ้นแล้วในใจนะโอ้
โอ้
แต่ก็อีห้านี่แหละ
ไอ้พี่กับน้อง อันนี้มันอยากวนอยู่ได้นี่
นั่นแหละนะ
อืม
อยากพิลึกอยู่ได้
เห็นว่าลุงลุงทองกับตอนนั้นก็ จนได้ ลุงวีได้เหตุอันกันในเฮือนเรา ยังได้อยู่เที่ยวเป็นอยู่ฮะ
อืม อืม
กับพี่น้องเดียวนี่แหละ
พี่น้องตาเนี่ย
แล้วพี่น้องน่ะเขาก็เป็นน้องผมผมเป็นอ้าย
น้องโอเนี่ยก็คือเฮ็ดใส่กันเนาะแปลกเนาะ
แล้วลุงลุงกับหลานนะ
ฮั่นละเบอคือเฮ็ดใส่กันเนาะ
มันบ่แม่นว่าเฮ็ดมัน
มันคลองมันไป
ของเขา
รักษาบ่กุ้มรักษาบ่กุ้ม
จะเล่นหามองเพิ่งบ่ยาย
ใช่ถูกต้องค่ะ
รักษาบ่กุ้มแล้วครับ
ของค่ะ
โอ้ของสิเล่นหามองอยู่ใหม่เนาะ
อ้าว
สิเปลี่ยนร่าง
จะไปใหม่
มันบ่แม่นเปลี่ยนลาวเพิ่นรักษาบ่กุ้ม
เอามวยหูเมื่อ
มันสิออกออกวนเวียนรถ
พูดเอง
เออวนเวียนกันคือมาอยู่น้ำตาซั่น
อืม เอากับพี่น้องเนาะ
โอ
อื้ ม
เสื้อแซงเนาะ
นั่นมันก็มาถามนั่นนั่นมาถามนี่ลุงนั่นบ่ลุงอันนี้
ก็นั่นแหละ
อ๋
บ่นะ
นะเห็นเฮาแซมแห้ง
อ
เออเออ
คัก เห็นเฮาแซมแห้งสิเที่ยวเข้าใจบ่
อ้าว มันจะพังว่าเลาะๆนี่บอกว่าจะตอบกับ
เอาก็มันฮู้มันฮู้บ่อนได้แซมแล้วก็สิ
เอาอันนั้นก็คือการ
เออ
เลาะเข้าไปเลยจิ้มจิ้มเข้าไปเรื่อย
ก็จากร้ายอยู่ได้นี่
ไม่เสาะผีเลาะเน่า
ๆข้ามนั่นล่ะ
เพิ่นว่าไม่เสาะผีเลาะเออนั่นล่ะ
ถ้าอ่อนแฮงแล้วปั๊บ แซมเขาทันทีเลย
เออ
เอาก็ยังว่าโอ้ ทางโล่งแล้วล่ะวันนี้ฮะ
เนี่ยตา
จำแล้วล่ะว่า
ว่า
ดีขึ้นมากเลยนะคะ
สิไปเพิ่นก็บอกให้เอา
เออเออ
เออ
ยาคมยาคา
เออ
ตาแกบอกว่า
ไปหาเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดให้
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นกว่าเยอะเลย
เราก็ว่าเฮาก็เข้าไปแล้วก็ไปยืนพูด
จากที่ว่าสองสามวันตะกี้นี่
พดแล้วก็ไป
ใครแล้วก็ไปให้เราเฮ็ดให้โลกกัน
ตาย่างจนบ่ได้เลยเนาะตาเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้ถ้า
เนาะเขาว่าเนาะ
โอ้
บ่มามื้อนี้สงสัยสิ
ย่างบ่ได้เลย
ไปบ่ได้
อืม
ล้างคอมกว่านี้ได้เราค่ะตะกี้
อืม
มัน
อันนี้จนเดินเป็นนะคะนี่
นั่นบ่ได้
เออนี่ก็คือ
ยืน
คือมีแห้งอยู่นี่เลี้ยว
ยืนแบบ
เออ
ใจเลี้ยวขวาก็คือไปง่ายมาง่าย
อืมนี่ยืนแบบตรง
โอ
อยู่ได้
ตะกี้
้
แต่ก้าวเลี้ยวไม่ได้เลยใจจะฮอดเท้าถือว่ากันเท้าได้แต่เก้า
ก่อนที่ว่า ปู่เพิ่นยังไม่ทันรักษานะเดินในหลังคว่ำนะคะท่านผู้ชมหลังแบบเพิ่นอยากเอียงๆนะคะ
แต่ก้าวมันที่เตะอันนี้ได้บ่แข็ง
อืม
ปวดขนาด
อืม
เออ
มันนักปานบางหินนู่นแหละ
โอ้
พี่ได้คูณครับ
เรื่องไม่น่าเชื่อก็น่าเชื่อค่ะเพราะว่าแม่เพียวสัมผัสกับตัวเองเลยนะคะท่านผู้ชมสัมผัส
มันมีข้างนี้ได้พิงได้ เอารถโอ้ยเลี้ยงลูกหลานบ่ใหญ่เลยเบ้อแต่ว่าเห็นบ่
สัมผัสด้วยตัวเองค่ะได้มีโอกาสมาแบบ
อืม
ดีอันนี้เถอะ
มาถามเพิ่น
ว่าหรือว่านำลูกนำมันน่าทาเห็นพ่อบ่ดีแอร์มันจะ
อืม
เลี้ยงลูกบ่ใหญ่เลยเบ้อเลี้ยงหลานบ่ใหญ่เลยว่าเฮ็ดหยังบ่ได้นำลูก
อืม
ท้อใจเนาะตาเนาะมันเป็นเป็นมันท้อมันบ่ว่าไปแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวยังสิไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นอยู่ในสำนักเพิ่นพุ่นละ
อืม
แม่น
เพราะว่าเคยเคยไปอยู่
ครับเอ้ย
กับคนเขาอยู่นำกันพร้อม
อืม
ตะกี้ก็อยู่ในนี่ก็ไปหากินนำกันประจำ
อืม
แก้กุ้งแก้หยังกับเพิ่นนั่นล่ะปู่เพิ่นนั่นล่ะ
อืม ตาหนูถามในตอนแรกๆที่มีอาการหันแรกๆเลยตั้งแต่เดือนธันวามันเป็นอย่างไร
ตอนแรกหัน สูบน้ำเข้ามันเนาะ
เออ
ใส่มันฝรั่งครับมันย่างไปย่างมามันเจ็บหัวเข่า
โอ
เออ
เริ่ม้ทีแรกมาว่าไปเจ็บหัวเข่าเนาะลูกก็ไปซื้อยามาให้กิน
เออ
กินกับพอทุเลาไปบัดมือใหม่มาไปเข้าอีกก็เจ็บอีกเก่า
อืมอืม
แล้วมาหลังๆมาไปเฮ็ด ไปไปปาดปูนนะนะนี่ปูนเทนี่ปูนซี่คิ้ว
อืม อืม
คนสาวคนกวาดหน้าปูนเนาะมันจ้องแอวเขาได้วันนี้
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งเขาก็สะสมมาแน่
แม่นแม่น
ทั้งควายสดเนี่ยลดลงในกับปานนี้ตกลดในกับปานนี้
อืม
มันลดโฮมอายุรายเนี่ยก็แม่นแต่ว่ามันจะบ่แม่นบุบบาดเดียวมันจะค่อยเป็นค่อยไปมันว่าเออมันจะ
มันจะค่อยซึม ค่อยซึมเข้าเรื่อย
อันนี้มันบุบบาดเดียวนะเนี่ย
อืม
ไปกวาดปูนซี่คิ้วนั่นแหละรถ นักมาเลยบาดนี้โอ้ยว่ะลูกก็ มือนอนสิลั่นได้กระดูกกุบกับอยู่
ๆอืม
อืม
ก็ลูกมาก็เพื่อสิไปได้ก็ต้องตั้งรับก่อน
อืม
แล้วก็ปวดเลยว่านี่
ยังสิไปได้เออแล้วก็เจ็บเลยบาดนี้
เริ่มเจ็บหนักมามาเรื่อยๆแล้วเนาะ
อืม เอาก็มายืนมันก็เหนื่อยได้
อืม
อืม มือมือนี่ว่าง่ายนี่นุ่งเสื้อเสื้อเข็ด
อืม
ว่าง่ายเอาน้ำมาล้างหน้านี่ก็มือล้างหน้าก็ยังยาก
อืม
อืม
เออ
โอ้
มันก็จ้องไปเมื่อเลยได้นี่เจ้าคุณนะ
หนักเติบสัน
อืม
อืม
ตกมาบ่ายๆค่อยนี่ที่ปวดไหล่
เจ็บปวดแล้วเนาะ
โอ้ยเหนื่อยแล้ววะนะ
โอ
อืม้
ต้องได้หาที่ง่วงนอน
วันนี้แคนยกขึ้นสูงได้เลย
ว่ากับคุณเนาะ
แหน่
โอ
อ่า
เตะบอล้ได้เลยจังวะ
นอนข้างนี้แต่ข้างนี้คนเตะบ่ได้ได้
ยอด
อ่า
นี่ยังได้เลยนี่
<laughs> เออ
ขี่จักรยานได้สบายเลยนะ
อืม
แน
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มัน
่
มาจะออกกำลังกายด้วยบ้านนี่
แต่ก่อนแต่ก่อนบ่ได้แม่นเออ
บ่ได้
จะออกกำลังกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเฮาวอมันสิมีแห้งนะนี่
เออ
มันสิคายนะสิคายคายออก
ครับ
เออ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 
เบิด จะคือแม่แนวมัดไว้แต่ก่อน
อืม
ขนาดคนที่บีบได้นี่นะนี่ยังว่าให้ฟังว่าอากาศว่าเพื่อนนะ
ครับ
จ้ะ
นี่ยังไข้นี่ว่านี่ว่ามันก็ยัง
ก็นอนปวดนะนะเขานอนล้มหัวนอนเสือให้
เออ
อืม
สติ๊กกว่านี้
แต่ก้าวยืนตรงนี้ผมจะไปหาโมงนั่งไงได้
อืม
อืม
เออไม่ได้ยืนเดิมอันนี้
อันนี้ปกติอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
เอออันนี้มีปัญหา
อืม
อืมประสบการณ์จริง
อืม
เออเออ
เรื่องจริงนะคะจากไอ้คุณตาปากคุณตาเพิ่
อืม
แต่แม่นเฮาว่าเพื่อนมีแนวมาก็เล่นไปใส่ก็ได้อยู่
นเล่าให้ฟังเลยค่ะ
อืม
อ่าฮะ
อันจะก้าวบ่ได้เลยแล้ว
โอ
ได้ยืนเบิ่งซื่อนั่นนี่แหละ
้ ครับ
อืม
เออ เอาบุญไปบุญมัน
อืม
ครับครับครับ
วาสนาเนาะเอามัน
สบะ
ผม
คบกัน
สว่าง
ครับผม
เศร้าสบะสว่างแล้วตาเอ้ย
มันมันจะดีมันจะดีดอก
มันนักได้โซ่หากันเองหว่าครับ
มันนักมันนักเสาะหา
ครับ
มันนักจูนหากันเนาะ
ครับ
อืม
นั่นอย่างก็ได้
สวะสว่างละ
นี่ผมก็หามาสมัครเป็นมือครับรถไฟเพิ่นมือแรก
ว่าว่าโอ้ยดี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 
<laughs> ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เราคุยกันดีๆถึงใจกันเลยผมเลยเลย
เออไปน้ำลาวคนศรัทธาเราหลายอยู่
เดี๋ยวอัน
ครับ
ไหน
ยังจะไปหาเดียวจะดอกจะไปหาเดียวจะดอก
ครับผมครับครับอยู่ใกล้ๆแล้วผมก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละผมก็อยู่บ้านโนนสะอาด
เออ แต่ก่อนผมก็ แต่ก่อนผมขายรถมือสองแล้วเอารถมือสองมาขายอยู่
อ๋อครับผม
โอ้อยู่โน่นสะอาด
ครับบ้านโนนสะอาดแล้วก็ออกไปบ้านโพธิไพศาลแล้วก็ไปหาเพิ่นโพธิ์ทอง
เมืองโพ
แต่กี้ผมไปอยู่นั่นไปเอาบุญบ้านบ้านหนองเข้มเนาะ
โหห้วยกอก
อืม
ไปตักไปตักสระตามน้ำในสระวัดหนองเข้มนั่นแหละ
อืม
ไปดูดเอาน้ำนั้นแล้วก็มาให้ทวัดบนแพงไปผู้ละอุ้มแดงผู้แดง
แล้วลงมาลำเลาะลำเลาะ
ผู้ช่วยเนาะ
อ๋อเพิ่นทำงานชลประทานแต่ก่อน
ตานี้
เออ
อืม
กับพายห้วยช่วยกับ